สวัสดีนะครับ พี่น้องที่รักทุกท่าน ต้องขออภัยด้วยที่วันนี้ผมไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าว่าจะมาคุยแบบสดๆอย่างนี้ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาผมจะมาคุยสดเนี่ย ผมมักจะต้องบอกกับพี่น้องว่าจะมาคุยวันนั้นวันนี้ แต่ว่ามาวันนี้ไม่ได้บอก จะเรียกว่าเป็นการมาพบอย่างปัจจุบันทันด่วนก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่ง เป็นการมาพบเพื่อที่จะเป็นการทดสอบ ว่าถ้าเผื่อถึงเวลาที่เราจะต้องมีการคุยกันระหว่างผมกับคุณเอ็ดดี้ Atsadang จากซิดนีย์แล้วเนี่ย มันจะสะดวกไหม มันจะมีอะไรขลุกขลักไหม แล้วก็บังเอิญเมื่อวานนี้ ผมได้รับข้อเขียนจากคุณเอ็ดดี้ Atsadang ยาวพอสมควร ซึ่งเขียนมาทั้งขอโทษขอโพยทั้งมาเล่าให้ฟังถึงว่าปัจจุบันเนี้ยสุขภาพเป็นยังไง ก็เลยขอเลื่อนไปก่อน แต่พอผมประกาศว่าขอเลื่อนไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าคุณเอ็ดดี้เนี่ยแกก็เขียนส่งมาทางไลน์เล่าถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของแก แล้วก็อาการตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้ว แล้วก็คิดว่าไม่อาทิตย์ต้นเดือนคงจะเราต้องเลื่อนอยู่แล้ว ก็คงจะเป็นอาทิตย์ต่อไป ก็คิดว่าคงจะได้คุยกันละ เพราะว่าการคุยกับคุณเอ็ดดี้คราวนี้คุยกันยาวนะ คุย2วันติดกันเลยทั้งเสาร์และอาทิตย์ แต่ละวันก็ใช้เวลาเกือบเกือบชั่วโมงในแต่ละวันนะ ก็ยังไม่ทราบกันว่าจะคุยกันเรื่องอะไร แต่ก็คิดว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องคุยกันหลายเรื่องนะครับ เรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างสุดแท้แต่ว่านึกขึ้นได้วันนั้นก็คุยกันวันนั้น อันนี้ก็เลยถือโอกาสเนี้ยมาลองตรวจสอบเครื่องใช้ไม้สอยของผมด้วย ก็เลยคิดว่าถ้ามันยังใช้ได้ก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันดู แต่ก็ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ใช้ได้ อย่างที่ผมคุยกับพี่น้องทุกๆวันอย่างเงี้ย ทั้งคุยทั้งเขียนนะครับ เอาละเรื่องของการที่จะคุยกันข้ามทวีป ในรายการคุยกับคนสี่แผ่นดินเนี่ย เดือนหน้าเจอกันแน่ แต่ขอเปลี่ยนเป็น ไม่ใช่ เสาร์อาทิตย์ต้นเดือน อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์รองลงไปอีกครั้ง เสาร์อาทิตย์ที่สอง อันนี้ก็ต้องคอย ถามคุณเอ็ดดี้ก่อนว่าจะเอาวันไหนแน่ เอาให้มันแน่ๆไปเลยนะ